กราบสวัสดีครับ FC ขาหื่นทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆ ดูการไลฟ์สไตล์ของการกินของนายน้อยนิกกี้ณฉัตร ซึ่งเป็นคนชอบกินเนื้อหรืออาหารอีสานเป็นแบบพิเศษสุด ตรงใจ FC เลยครับ FC ก็ชอบแบบนี้ ไปชมนะครับ นายน้อยพากิน
อ้าวพี่บ้าวพี่ฮอต
นิกกี้เอาแล้วแล้ว Listen baby girl tell me what you need ก็อยากจะโชว์ hand ใส่แบบ LOVE หยอดเธอพี่วันละนิดขนาดเราหน้าตาดีแต่ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวยอวยอวยอวย
เธอบอกว่ารักของเรามันเป็นแค่อากาศ เพียงแค่เพ้อคิดไปก็เป็นถึงตราบาปทุกคนรู้ FC ก็รู้คุณเธอใช้ตังค์อย่างกับเศษกระดาษ ชีสเปคคุณมันแค่คนรวยในเป๋าเกงมีแต่กลวย ถ้าเธอได้โดนรับรองว่าอยู่ แต่เธอไม่เคยสนใจ no no ให้ตายสิปะโทลองมันขี้หนูรีบก็ได้แค่มโน เปิดเป๋าตังค์ดูกูยัง no money ไอเราแค่หน้าตาดีก็เราแค่หน้าตาดีวันหนึ่งดันฟลุกฉันรวยขึ้นมาแทงปูแทงปลาถูกหวยเมื่อไหร ต่อให้เธอกลับมาแก้ผ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่สนใจ
Listen baby girl tell me what you need ก็อยากจะโชว์ hand ใส่แบบ LOVE หยอดเธอพี่วันละนิดขนาดเราหน้าตาดีแต่ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวย ชีชอบนิสัยรวยอวยอวยอวย มาหน้าโมโหยิ่งกว่าอุบิเหตุหน้าตาดีไม่พอแถมพี่ต้องขับรถเบนซ์ไม่ใช่ legend ก็มีอยู่เท่าที่เห็น ตัวพี่น่ะมีดีก็แค่ represent ก็เตือนน้องก่อนละกันระวังจะโดนพี่ distract ถ้ายังไม่เลิกทำตัวติดระวังพี่ปีแตกครอบครัวพี่ยังเปิดรับสมัครสมาชิกสินสอดเท่าไรเดี๋ยวไปกู้ไทยพาณิชย์ออกพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ธนาคารปิดมาลืนก็เป็นวันจันทร์สงสัยต้องลากิจเพราะพี่บ่นอยากทานข้าวกับสะใภ้อะเฮ้ย